ผมผมทำคลิปไว้ตอนเช้านะจะไปทำงานพอดีต้องออกทำงานแล้วจะกลับมาตอนเที่ยงมาดูว่าแม่จะเป็นไงบ้างเพราะแม่ไม่สบายเมื่อคืน อันนี้ครับผมวิธีการจะทำให้ชวนชมเราแตกกิ่งเราจะทำแบบไหนนะเดี๋ยวผมจะมาทดมาทำให้ดูกับต้นนี้ก็แล้วกันอังกอร์ต้นนี้ครับผม สิ่งที่ทำก็มีเราจะมีกรรไกรมีมีดคมๆแล้วก็อันนี้เป็นปูนแดงนะปูนที่เขาทาแผลหน้ายาง อันนี้จะ เวลาทาแผลก็จะแห้งไวแล้วก็ทำให้กิ่งชนเราไม่มีการเน่า หรือว่าหาขั้นไหนก็ลองไปซื้อตามร้านที่เขาขายนะดูว่าจะมีขายไหมแต่ว่าหากไม่มีขายแต่ว่าถ้าให้ผมไปซื้อให้ก็บ้านผมจะขายแพงนะเขาจะขายถุงละห้าสิบบาทนะอันนี้ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นะ แต่เยอะๆมากนะขายได้ทั้งปีเลยนะทั้งคือ ถ้าชมหลักร้อยเนี่ย ประมาณสามสี่ปีก็ใช้หมดนะ แต่ว่าเขาขายถุงละห้าสิบบาทนะบ้านผม แต่ว่าถ้าท่านไหนคือไปซื้อยากก็ ผมขอค่าน้ำรถไปซื้อก็แล้วกันเข้าไปตัวเมืองค่าน้ำรถก็ ก็ให้ยี่สิบบาทหรือจะให้สี่สิบ <laughs> จริงๆค่ารถก็ประมาณสี่สิบบาทแหละ แล้วค่าส่งมันน่าจะไม่รู้กี่บาทนะเขาเอากี่บาทนะค่าค่าส่งเอาลงกล่องไม่รู้เขาเอากี่บาท แต่ถ้าร้อย ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบประมาณนั้นแหละนะเผื่อจะให้ผมไปซื้อให้ก็ประมาณนั้นนะเพราะต้องซื้อ อันนี้ชมอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอันนี้ตัวนี้ทำทิ้งไว้ก่อนนะอันนี้ที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วคือกิ่งไม่ค่อยแตกเห็นไหมเพราะอะไรกิ่งจะแตกตรงนี้อ่าตรงนี้หนึ่งกิ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งกิ่งตรงนี้หนึ่งกิ่งแต่ว่าด้านนี้อ่าไม่ไม่แตกกิ่งเพราะว่าอันนี้ผมปล่อยใบไว้ใบหนึ่งนะทำให้เจ้าเชื่อมจะแตกกิ่งแบบนี้ อันนี้ใช้ต้นที่ไม่สมบูรณ์มาทำให้ดู อันนี้ผมตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วคือจะทำคลิปวันนี้ อันนี้ถ้าแบบนี้จะสวยมากแค่เราแต่งกิ่งนะถ้าเราตัดเพิ่มจะเป็นพุ่มพุ่มที่สวย อ่าตัวนี้มีแค่สองกิ่งใช่ไหมอ่าแล้วเขาแตกกิ่งไหมก็แตกกิ่งเองตรงนี้นะก็ค่อยๆแตกกิ่งขยายความแต่ว่าเราต้องการให้เป็นพุ่มให้สวย เดี๋ยวจะตัดให้ดูมันไม่ได้นะตะวางกล้องก่อนแป๊บนึง ครับผมหลังจากที่ผมตัดแล้วนะอันนี้ตัดแล้ว แล้วก็ทาปูนแดงตรงยอดเพื่อป้องกันไม่ให้ยอดเน่าในฤดูฝนนะ แล้วก็ใบใหญ่อยู่ครบแล้วทำยังไงต่อนะครับผมเดี๋ยววางกล้องอีกรอบนึงครับผม โทรศัพท์ก็ จะไปบ้างไม่ไปบ้างอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะไอ้ตัดแบบกิ่งมา คือการตัดแบบ คดกิ่งไม่เสมอกัน อันนี้เป็นจะทำให้เป็นพุ่มข้างบน อันนี้ทำให้พุ่มอีกพุ่มอีกพุ่มนึง หรือเราจะทำกิ่งเสมอกันก็ได้แล้วแต่เราชอบ แล้วหลังจากนั้นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดคือ เห็นตรงนี้ไหม เราต้องการให้แตกมากี่กิ่งเราก็ตัดตัดใบนะ อันนี้ผมตัดข้างละสี่ใบ ตัดใบประมาณนี้นะ ตัดใบอย่างนี้ ตัดใบแบบนี้เห็นไหม เราตัดใบออก ถ้าเราต้องการให้แตกเยอะ แต่ว่าส่วนมากเราต้องไม่เอาเยอะหรอก เอาแค่สี่พอเต็มที่นะ เอาแค่สี่ตัดแค่สี่ใบออก แล้วก็ใบตัวนี้จะร่วงนะ จะเหลืองร่วง แล้วก็เขาจะแตกกิ่งออกมาตรงตรงช่องตานี่แหละตรงใบก็คือตาเขาแหละ แตกกิ่งมาใหม่ แตกความมาใหม่ ส่วนมากผมไม่ค่อยทำนะ แต่ว่าเบมี่น่าทำให้น่าทำเยอะมาก แต่ว่าผมเป็นผมต้องเอากิ่งเหล่านี้ไปเสียบต้นใหม่ ถ้าตัดต้องตัดในวันวันเสาร์วันที่ผมมีเวลาถึงจะตัดได้ อันนี้มาทำให้ดูส่วนมากก็ไม่ได้ทำหรอกก็ไม้เสียบไว้ขาย ก็เอาไปทำแล้วจะเป็นความเป็นพุ่มสวยรอดูต้นนี้นะว่าจะออกกิ่งได้สวยไหมก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณสวัสดีครับ